สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะพูดนะครับถึงเรื่องนะครับการเลือกใช้ฟิวส์ให้เหมาะสมนะครับกับเครื่องขยายเสียงนะครับ ฟิวส์ทั่วไปนะครับที่เราใช้ในระบบเครื่องขยายเสียงเนี่ยนะครับที่พบเจอกันบ่อยๆเนี่ยนะครับจะมีอยู่ 2 ขนาดนะครับ ก็คือนะครับอันแรก เป็นขนาด 20 มิลนะครับ20มิลลิเมตรนะครับขนาด 20มิลลิเมตรก็คือจะมีความยาวนะครับนะประมาณ 20มิลลิเมตร นะครับหรือว่าประมาณ2เซนติเมตรนะครับ ส่วนอีกขนาดหนึ่ง นะครับจะเป็นขนาด 30มิลลิเมตรนะครับก็จะมีความยาวนะครับ ประมาณ 30นะครับหรือว่า 30มิลลิเมตรเนี่ยแหละครับ ตรงๆเป๊ะๆเลยนะครับทีนี้ เวลาเราไปเลือกซื้อฟิวส์เนี่ยเราต้องบอกให้ถูกต้องว่า จะเอาฟิวส์ขนาดกระแสเท่าไหร่แรงดันเท่าไหร่แล้วก็ขนาดตัวฟิวส์เท่าไหร่ นะครับ20มิลหรือ 30มิลนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวกระบอกฟิวส์นะครับถ้าเราเลือกซื้อฟิวส์ไส้ฟิวส์ที่20มิลนะครับเราก็ต้องใช้กระบอกฟิวส์เนี่ยเป็นขนาดของ20มิลนะครับ ถ้าเราเลือกซื้อฟิวส์30มิลถ้าเราจะเลือกใช้นะครับฟิวส์ขนาด30มิลเนี่ย เราก็ต้องเลือกกระบอกฟิวส์ที่เป็นของ30มิลนะครับมันใส่กันไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นการเลือกซื้อนะครับเราต้องบอกขนาดให้ถูกต้องชัดเจนนะครับ ทีนี้การเลือกขนาดนะครับ ว่าเราจะเลือกใช้ขนาดกระแสเท่าไหร่นะครับแรงดันเท่าไหร่เนี่ย <coughs> เราจะ พิจารณาจากอะไรนะครับ ทีนี้เราก็มาดูตัวอย่างนะครับเครื่องขยายเสียงตัวนี้นะครับที่เรากำลังประกอบกันอยู่นั้นนะครับ เครื่องขยายเสียงตัวเนี้ยนะครับมีกำลังนะครับกินกำลังไฟฟ้ารวมทั้งหมดในเครื่องนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ50วัตต์ นะครับ อยู่ประมาณ50วัตต์ นะเพราะฉะนั้นฟิวส์ที่เราเลือกใช้เนี่ย นะครับก็ควรจะเลือกใช้นะครับให้เกินจากกำลัง งานที่ใช้จริงเนี่ยประมาณ1เท่าตัวนะครับเครื่องเรา50วัตต์เราควรจะเลือกใช้ฟิวส์นะครับ ที่นะครับมีกำลังนะครับประมาณ100วัตต์ นะครับ ซึ่งกำลังเนี่ยมันก็มาจากกระแสคูณแรงดันเหมือนกันนะครับทีนี้มาดู นะครับ ฟิวส์ที่ เอาแรงดันคูณกับกระแสแล้วเนี่ยออกมาประมาณใกล้เคียง100วัตต์นะครับก็จะมีขนาด 0.5 แอมป์นะครับเพราะว่า 0.5 แอมป์เนี่ย นะครับคูณ220โวลต์นะครับ ก็จะได้ประมาณ เท่ากับนะครับได้เท่ากับ110วัตต์นะครับเพราะนั้นก็จะเป็นตัวที่ใกล้เคียงนะครับและก็เหมาะสมกับเครื่อง ขยายของเราที่กินกำลังไฟฟ้ารวมเนี่ย50วัตต์ นะครับ อันนี้เป็นวิธีการเลือกใช้นะครับ สมมุติว่า ถ้าเครื่องขยายเสียงเรา100วัตต์ นะครับเราก็ควรจะเลือกใช้ฟิวส์ขนาด1แอมป์นะครับเพราะว่า1แอมป์คูณ220โวลต์เนี่ยนะครับเท่ากับ220วัตต์นะครับซึ่งมีค่ามากกว่า กำลังงานที่ใช้จริงก็คือ100วัตต์ของเครื่องขยายเสียงเราเนี่ยประมาณ1เท่าตัวนะครับ เพราะว่าฟิวส์เนี่ยเราก็ต้องเลือกใช้ที่มันมีขนาดใกล้เคียง เพราะว่ามันไม่ได้มีขายแบบว่า ทุกค่านะครับ 0.5 อาจจะไป 0.7 นะอาจจะไป 1 นะครับ มันไม่ได้มี 0.5 0.6 0.7 อะไรขนาดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกขนาดที่มันใกล้เคียงและเหมาะสมกับเครื่องเราที่สุดนะครับ ถึงจะปลอดภัยนะครับ ทีหน้าที่ฟิวส์ก็คือทำหน้าที่นะครับ limit นะครับกระแสไฟฟ้านะครับ ถ้าเกิดฟิวส์ 0.5 แอมป์นะครับ กระแสที่ไหลผ่านฟิวส์เนี่ย ถ้าเกิน 0.5 แอมป์เมื่อไหร่นะครับ ฟิวส์ก็จะขาดนะครับทำลายตัวเองนะครับ ไส้ด้านในเนี่ยนะครับ ก็จะขาด นะครับทำให้ วงจรของเราเนี่ย ปลอดภัยนะครับ อาจจะว่าทั้งหรือว่าทั้งระบบเนี่ยปลอดภัยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีฟิวส์เนี่ย ถ้าเกิดว่าเครื่องขยายเสียงของเราช็อต นะครับ กินกระแสเกินจากค่าปกตินะครับ เป็น 10 เท่า นะครับ หรือหลายสิบเท่าตัวเนี่ย นะครับ ก็อาจจะทำให้ เกิดไฟลุกไหม้ในตัวเครื่องได้นะครับ หรือเกิดการลัดวงจรซึ่งเป็นอันตรายนะครับ ต่อการเกิดไฟไหม้นะครับได้นะเพราะนั้นฟิวส์ก็จะทำให้ <coughs> เป็นความปลอดภัยนะครับ ใช้ในเรื่องของความปลอดภัยนั่นเอง จากเครื่องของเราที่อาจจะเสียหายเล็กน้อยนะครับ ถ้าไม่มีฟิวส์ในการ limit กระแส เวลาพังเสียหายอาจจะเสียหายเยอะนะครับ แต่ถ้ามีฟิวส์เนี่ย ก็จะช่วยลด ความสูญเสีย ได้ลงได้อย่างมากนะครับ ทีนี้ <coughs> การติดตั้งฟิวส์เนี่ยมันจะมีกระบอกฟิวส์อีกแบบหนึ่งนะครับ ที่เป็นแบบใช้ ไขควงนะครับ ไขนะครับ ไม่ได้ใช้มือหมุนนะครับ ตัวเนี้ย มันจะเป็นที่ไขควงนะครับ ตัวเนี้ย จะค่อนข้างแน่นนะครับ ฟิวส์แบบเนี้ยค่อนข้างจะดีนะครับ เวลาซื้อเนี่ยกระบอกแบบนี้จะมีราคาแพงนะครับ ราคาสูงกว่ากระบอกที่เป็นแบบนี้ นะครับ เป็นเรื่องของความแน่นนะครับ ตัวนี้จะแน่นกว่านะครับ นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ สามารถถอดออกมาได้นะครับ เราใส่ ก็สามารถใส่ได้ โดยการไขเข้าไปนะครับ โอเคครับ ครับทีนี้นะครับมาดูค่าตัวเลขนะครับ ที่ระบุไว้ที่ นะครับตัวฟิวส์นะครับ ตัวเนี้ย 0.5 แอมป์ 250 โวลต์ก็จะเขียนไว้ตรงด้านปลายตรงนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะใช้กล้องนะครับ ไมโครสโคปนะครับ ในการช่วยอ่าน นะครับ อันนี้นะครับเห็นเลขเป็นเลข 0.5 0.5 แอมป์นะครับ แอมป์ก็คือตัว A นะครับ แรงดันนะครับ 250 โวลต์นะครับ โอเคนะครับลองดูตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นขนาด 1 แอมป์นะครับ ก็จะเขียนว่าเลข1นะครับ1แล้วก็ตัว A ก็คือแอมป์ นะครับ250 โวลต์เหมือนเดิม นะครับ ตัวขนาด3มิลลิเมตรนะครับ ครับ ทีนี้ วิธีการติดตั้งนะครับตัวฟิวส์ เข้ากับ ตัวเครื่องหรือว่าตัวแท่นของเรานะครับตัวนี้เราใช้เป็นอะคริลิกนะครับก็คือตัวที่เรากำลังจะประกอบกันเลยนะครับ <coughs> ทีนี้ตัวฟิวส์เนี่ย ก่อนที่เราจะติดตั้งเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าตัวฟิวส์เนี่ยมัน เกลียวเนี่ยมันโตเท่าไหร่นะครับเราจะได้เจาะตัวแท่นนะให้มันเหมาะสมนะครับ ต้องทำการวัด นะครับ ในที่นี้ก็ประมาณ12 มิลนะครับ12ถึง 12.5 มิลนะครับ เพราะนั้นเราจะต้องไปเจาะรูนะครับตัวที่เราจะยึดกระบอกฟิวส์เนี่ย ให้โตประมาณ 12.5 มิลนะครับ เพื่อจะเอาตัวฟิวส์ตัวนี้ยึดลงไป ที่แท่นแอมป์ของเราได้นะครับ วิธีการใส่นะครับแล้วก็ เอาฟิวส์กระบอกฟิวส์ตัวนี้นะครับใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ส่งเข้าไปนะครับแล้วเราก็ทำการขันน็อต นะครับ น็อตตัวนี้ควรจะเป็น ใช้ประแจนะครับ ให้ตรงเบอร์แล้วก็ขันให้แน่นนะครับ ขันค่อนข้างยากเราต้องใช้ด้านที่มันถนัดนะครับ ครับ ขันเข้าไปแล้วเนี่ย เราควรใช้ประแจนะครับ ขันให้แน่นนะครับก็ไม่ควรจะแน่นเกินไปก็คือแน่นจนที่แบบว่าเราเนี่ย นะครับไม่สามารถใช้มือตรงนี้บิดได้ถ้าเราบิดก็คือต้องออกมาเฉพาะตัวฟิวส์นะครับ ครับออกมาครับตัวฟิวส์แบบนี้ห้ามให้ตัวนี้หมุนได้นะครับ <coughs> ถ้าเราใช้คีมเป็นตัวหมุนเนี่ยอาจจะทำให้ตัวแท่นเนี่ยนะครับเกิดเป็นรอยได้นะครับเพราะนั้นเราควรจะใช้ประแจปักตายนะครับ ไขให้ถูกต้อง นะครับ ทีนี้อีกข้อหนึ่งก็คือ เมื่อเวลาเราติดตั้งตัวนี้เสร็จแล้วนะครับเรายังไม่ควรใส่กระบอกฟิวส์เข้าไปนะครับ เรายังไม่ควรใส่ตัวไส้ฟิวส์นะครับ ไส้ฟิวส์ที่เป็นกระบอกตัวนี้เข้าไปนะครับเราควรจะไขตัวนี้ไว้ก่อน นะครับ แล้วก็ทำการเดินสายให้เรียบร้อยนะครับฟิวส์ตัวนี้เราจะใส่สุดท้ายสุด นะครับเพราะอะไรนะครับถ้าเกิดเราใส่ฟิวส์ไปก่อนเนี่ย นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับสาธิตให้ดูว่าถ้าเราใส่ฟิวส์ตัวเนี้ยนะครับเข้าไป แล้วเราหมุนตัวนี้ นะครับ เราไขเนี่ย ในส่วนที่ตรงปลายเนี่ยก็จะค่อยๆโผล่ออกมานะครับ ครับยืดออกมา ครับในตัวกระบอกฟิวส์เนี่ยมันจะเป็น คล้ายๆสปริงนะครับดันอยู่ นะครับมันสามารถเข้าออกได้นะครับ ตามตัวที่ปลายของหัวตัวเนี้ยไปดัน <coughs> ถ้าเกิดว่าเราใส่ไส้ฟิวส์ไปก่อน นะครับ สมมุติว่าเราใส่ไส้ฟิวส์ไปก่อน ตัวนี้ยืดออกมาสุดแล้วเราทำบัดกรีทำการบัดกรีนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าตะกั่วนั้นไหลเข้ามาชิดตรงด้านพลาสติกสีดำตรงนี้นะครับ พอมาไหลชิดพลาสติกสีดำตรงนี้ ถ้าเกิดเราไขตัวนี้ออก ครับ ตัวนี้จะไม่เด้งเข้านะครับเพราะว่ามันจะติดก้อนตะกั่วที่เราบัดกรีไว้นะครับ ผลที่ตามมาก็คือ มันจะทำให้เราเนี่ยเมื่อเราใส่ไส้ฟิวส์อีกครั้งเนี่ยเข้าไปเนี่ยนะครับแรงที่ตัวเนี้ย ด้านในที่อยู่ด้านในนะครับดันหัวกระบอกฟิวส์ตัวเนี้ย มันจะไม่แน่นพอนะครับ พอไม่แน่นพอถ้าเกิดว่าเราไปใช้กับเครื่องเสียงหรือว่างานของเราเนี่ยเป็นเครื่องเสียงกำลังวัตต์สูงๆเนี่ย นะครับฟิวส์ตัวเนี้ยจะเกิดความร้อนนะครับที่ขั้วฟิวส์เนี่ยจะเกิดความร้อนและเกิดความต้านทานขึ้นมานะครับทำให้อาจจะส่งกำลังได้ไม่เต็มที่ นะครับตามที่ต้องการนะครับแล้วก็ฟิวส์อาจจะขาดง่ายนะครับเพราะว่าจากความร้อนที่เกิดขึ้นนะครับตรงปลายด้านนี้นะครับที่ดันเพราะว่ามันดันไม่แน่นนะครับ แต่ถ้าเกิดเราทำการบัดกรีก่อนให้เรียบร้อยตะกั่วไม่สามารถไหลเข้าไปในตัวพลาสติกสีดำนี้ได้นะครับเมื่อเราใส่ไส้ฟิวส์เข้าไป เดือยตัวนี้จะยืดออกมานะครับ ไส้ฟิวส์ตัวนี้ก็จะดันอยู่กับตัวนี้แน่นนะครับทำให้ความร้อนเนี่ยไม่เกิดนะครับ ครับอันนี้ก็ เป็นเทคนิคการประกอบนะครับที่บางคนอาจจะมองข้ามไปนะครับทำให้ฟิวส์เนี่ย นะครับเกิดความร้อนโดยที่มีความต้านทานเกิดขึ้นภายในกระบอกฟิวส์เองนะครับทำให้ฟิวส์เนี่ยขาดง่ายนะครับกว่าเกินที่จะความเป็นจริงนะครับ ครับทีนี้นะครับถ้าเกิดเครื่อง แอมเราเนี่ยหรือว่าขยายเสียงของเราเนี่ยนะครับ เกิดมีอาการไฟไม่เข้าขึ้นมานะครับ สมมุติว่าเราวัดทดสอบ นะครับสาย AC power แล้วนะครับสาย AC power ปกติไม่ขาดนะครับ จุดต่อไปที่เราควรจะตรวจวัดก็คือฟิวส์นะครับ ว่าฟิวส์ของเราเนี่ย ขาดหรือเปล่านะครับ วิธีการตรวจนะครับเราก็ไข เอาตัวไส้ฟิวส์ออกมานะครับจากกระบอกฟิวส์นะครับ นะครับ หยิบมา <coughs> ถ้าเราไม่มีเครื่องมือวัดเนี่ยเราสามารถดูด้วยสายตาเบื้องต้นได้นะครับ ว่าไส้ฟิวส์เนี่ยด้านในมันขาดหรือเปล่า นะครับเบื้องต้นนะครับแต่บางเคสบางกรณีนะครับ ไส้ฟิวส์เนี่ยมองเห็นเข้าไปเนี่ยไม่ขาดนะครับบางทีมันขาดอยู่ตรงด้านหัวซึ่งเป็นโลหะเนี่ยเราไม่สามารถมองเห็นได้ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเราดูด้วยสายตาว่า โอเคถ้ามันเห็นขาดชัดเจนก็แสดงว่าขาดแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าไม่ขาดมองเห็นด้วยตาไม่ขาดแต่ความจริงอาจจะขาดก็ได้นะครับเพราะนั้นเราต้องใช้นะครับ โอมิเตอร์นะครับ ช่วยในการตรวจวัดนะครับ ตั้งไปที่ R คูณ 1 เหมือนเดิมนะครับ ทำการ ตรวจเช็คมัลติมิเตอร์พร้อมใช้งานไหมโอมิเตอร์พร้อมใช้งานไหมนะครับ <coughs> ทำการแตะ นะครับปลายฟิวส์ทั้งสองข้างแบบนี้นะครับ ถ้าเข็มขึ้นใกล้เคียง0โอห์ม นะครับแสดงว่าฟิวส์ นะครับปกติ นะครับ แต่ถ้าเกิดฟิวส์ขาดเนี่ยเข็มจะไม่ขึ้นนะครับก็จะเป็น infinity ohm นะครับกระแสไฟฟ้าก็ไม่สามารถไหล ผ่าน นะครับจากจุดนี้มาจุดนี้ได้นะครับ <coughs> เมื่อฟิวส์ขาดแล้วเราจะทำไงนะครับเราไม่ควรนำฟิวส์ตัวใหม่ นะครับใส่เข้าไปในทันทีนะครับเราจะต้องตรวจเช็คภายในเครื่อง นะครับในเครื่องของเราก่อนว่า มีส่วนใดชำรุดไหมนะครับมีทรานซิสเตอร์ตัวไหนลัดวงจรไหมนะครับเราต้องทำการตรวจวัดให้แน่นอนก่อนว่าไม่มีอุปกรณ์ตัวไหนเสียนะครับเราถึงจะทำการทดลองเปลี่ยนฟิวส์ตัวใหม่ลงไปได้นะครับแต่ถ้า เครื่องขยายเสียงของเราเนี่ย หม้อแปลงอาจจะไหม้ อาจจะชำรุดหรือว่า power transistor output อาจจะช็อตอยู่ถ้าเราใส่ฟิวส์ตัวใหม่เข้าไปแล้วเราเปิดเครื่องเนี่ยนะครับ ฟิวส์ตัวใหม่เนี่ยก็จะขาดอยู่ดีนะครับ อาจจะทำให้วงจรของเราเนี่ยเสียหายเพิ่มขึ้นนะเพราะนั้นเราต้องตรวจ สอบให้แน่ใจก่อนว่า วงจรของเราเนี่ยไม่มีส่วนใดเสียหายนะครับ แล้วถึงจะทดลองใส่ฟิวส์ตัวใหม่เข้าไปถ้าเกิดว่าวงจรเสียหายอยู่เราต้องทำการนะครับซ่อมจุดนั้นนะครับแล้วก็ตรวจสอบจุดอื่นให้มั่นใจ เสียก่อนนะครับถึงจะนำฟิวส์ตัวใหม่ใส่เข้าไปได้และก็เปิดเครื่องทดลองนะครับ ทดสอบเครื่องในขั้นตอนต่อไปนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ